ค่ะ พอได้ห่วงครบนะคะ แปดสิบสี่ ห่วงเรียบร้อยค่ะ เราก็จัดให้
ตามมาไว
ห่วงโซ่เขาอยู่ด้านเดียวกันนะคะ อย่าให้หมุนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวตอนที่เราถักต่อแล้วเขาจะพองานหมุนแล้วจะต้องรื้อค่ะ โอเค ให้อยู่ด้านเดียวกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ต่อเข้าไปกับห่วงแรกนะคะ ค่ะ ดึงไหมผ่านแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงเก็บปลายไหมเข้ามาเลยค่ะ อ่า เลื่อนห่วงเข้ามา เนี่ยนะคะ จะเริ่มขึ้นลายแจกันค่ะ สามห่วงจะเท่ากับหนึ่งลาย โซ่สามนะคะ พันหัวเข็มค่ะ หลักที่สอง หลักที่สาม
ปล่อย
ค่ะ แล้วก็โซ่สามนะคะ
ปล่อย
โซ่สาม X ลงมาตรงนี้ โซ่สาม X ที่ห่วงถัดมา โซ่สามค่ะ จะไปต่อลายต่อไปนะคะ เราใช้ไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม ลายต่อไปก็จะขึ้นหลักแบบนี้ค่ะ สามหลักเนี่ยค่ะ คือตอนจุดเริ่มต้นลาย หลักที่หนึ่งค่ะ หลักที่สอง หลักที่สาม โซ่สามนะคะ X ลงไปในห่วงที่สอง โซ่สาม แล้วก็ X ลงไปในห่วงที่สาม ต่อไปก็โซ่สาม ไปเริ่มต้นลายถัดไปนะคะ ขึ้นสามหลักค่ะ วนรอบงานเลยก็จะได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด ลายนะคะ หนึ่งลายก็คือจะเริ่มต้นจากที่เป็นหลักสามหลักเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ หลักสามหลักแล้วก็ X ห่วงที่สอง X ห่วงที่สาม โซ่สามไปขึ้นลายถัดไปแบบนี้นะคะ
ลอง
ก็ทั้งหมด ยี่สิบแปด ลาย ยี่สิบแปด ตัวที่ขึ้นต้นสามหลักเนี่ยนะคะ วนรอบงาน